เฮ็ดแม่นนี่กำแม่นเกี่ยวของเขา ของเขาหมักมันพลอยดี
เอาหันมันก็นั่นดอกเลย ใกล้แล้วบ่ ใกล้แล้วบ่
นี่ขึ้นมา
โอ้ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
แต่เห็ดเนาะ รอบบ่ยากของเพื่อน คันมันจอดกันมันหอบโลด
เห็นกันนี่มันแนวมันโดดบ่
โอ้ย เออ จาน
เห็นนี่เพื่อนเลยเห็น
มันยางตายบ่ สิเห็นหยังบ่
คือก็มัน
เห็นหยัง
มาแดดมาเฮาคือก่อน
โอ้ย เกินเนี่ยเว้า
ไอ้เจ้าบ่ดอกนี่ เจ้าบ่หมู่บ่ได้สิ
โอ้ย สิเฮงนับเพิ่น
เอา มันก็แฉไปนะ
เออ ไม่สั่นได้แม่เว้ย
โอ้ ฮะ ลงต่ำเว้ย
โอ้ย อย่าไปเคาะติหัว
มันบ่มีหม่องสอด
นะ มันกำลงกูได้ก็คือเคาะ
มันดอกสิ
ไปเปลี่ยนให้น้ำจำพออะไรขี้ผา
ค่อยออกทาง เอามาอีกเนี่ย ผมเพิ่งหน่อยอยู่ มันหน่อยตัวมันครับ มันบ่สมเต้าสมมันก็ยังหอมเจ้า
โอ้ย คือตกดีแท้เขาอยู่ เขาอยู่ แต่มันเสียงมันคือโมที่
บ่ได้ขึ้นในหน่วยนี่ คันได้ขึ้นก็ได้ขึ้นหน่วยนั่น
ทำแฮงเนาะอาจารย์เนาะ
อย่าไปดึงมาพ่อ อย่าไปดึง
มึงอย่าไปดึงลงมา กูสิต่อขึ้นอยู่
มึงตาก่อนเนี่ย
ผู้นึงก็ขึ้น ผู้นึงก็ลง
โอ้ย เฮ็ดจังได๋ก็บ่ขึ้นเว้ย
เอ้า เนาะ เสือกมันดันน่ะ บ่แห้งนะ
มันดัดอะ
เสือกมันขึ้น
แต่เขาสิเอิ้นคันสะเนาะบ่บ่
สูตรได้แสดงว่าพันบ่แน่น
นี่
สูตรไปแต่ก็ได้
เอาคือขี้วะ
โอ้ ย้ำมาผีในของ โอ้ ย้ำมาผีในของ
บ่ มันผีแล้วล่ะ
การโมเฮ็ดนำ อ้าว ตัวนี้คือขี้
ขี้เลยบ่
ขี้ตัวมันยังสามคู่
โอ้ ขี้ตัวนึง
แต่มันบิดปันเหนือนี่ล่ะ โอ้ มันไหลลงด้วย
แต่ว่ามันขี้
มันขี้ มันขี้อันหนึ่งเลย
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ขี้
บ่ขี้ ตัวนี้อันหัวสุดท้ายเลย เหลือแค่สามขีด
โอ้ พอเลยเนาะ
ผ่าสามสิ
พอเนี่ย
ผ่าเครื่องสิ
โอ้ เพื่อนมันเป็นใหญ่อยู่ เออ วันบอก
โอ้ย
บรรยายเป็น
ธรรมดาเด้
เออ มันบรรยายเป็นซื่อๆ เนี่ย
เพราะว่าเมื่อนี้เมียสิเข้าเฮือนบ่เท่านั้น
โอ้ย ขังมันในเฮือนโลด
โอ้ย มื้อคืนก็ขังเลยเด้ ขังเมียกับเมียไว้ล่ะ
หนึ่งสองสามบ่
กูบ่ได้นอนเนาะ กูนอนเทิงแคร่อยู่
เออ
กินข้าวแล้วเว้ย หมู่เมือ เออ ตี 2 คนออกมาหาข่อยอยู่ได้ดอก
เฮ็ดบ่ได้
มึงบ่ไปกรีดยางบอกเขาว่าหมดไฟปะ เสียบ
หมด
ยางกรีดอยู่บ่เยอะ
กูว่าแต่เปิดไอ้บ่ทันพอ 10 คืนอาจารย์ เริ่มเปิดได้
โดนจังหวะบ่ทันไปขายอยู่
อาจารย์ทวนว่า 30 อยู่พังเกียรติ
ลงกรีดไปกรีดยางไข่ได้บ่
ห่วย
ไอ้ส่วนเรากรีดอยู่
โอ้ย เราบ่ได้เซาจักเทื่อได้ ไปเรื่อยๆ แล้ววะ บางหันเราเฮ็ดหามีดบ่ หรือว่าได้ 4,000 กว่าหัว หามึงตัว
ถือคนหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ย
โอ้
มันดุยลงมา
มันก็ไหลแล้วเว้ย
เอาไหมเจ้
บอย
แล้วห่วย
เอาสอดใส่มันสิเอาไม้จังได๋
ไปดึงงะลงมาเว้ย ก็จำกันได้ก็เป็นงะ
รถผาดอะ
ลงแล้วเลย
เอาไม่ก็ได้ตัว
ตำแหน่งเดียวกันน่ะ ตำแหน่งหูแพนี่ล่ะ
ต้นสิรุด
ใช่ เอียงรุด
สีผ้า อย่าไปจับ อย่าไปจับ อย่าไปจับ
ไปสูนได้
เออ ตอกขึ้นมา เฮ็ดให้มันเฮ็ดตอก เดี๋ยวจะได้บ่
เดี๋ยว อาจารย์ ขึ้นสีผ้าก่อน
ให้ตัวนั้นนะครับ
มันรุดโดด
ใช่ละ ให้ตัวนั้นนะว่าคันสิฟ้าท่านได้ให้เลย
ให้ตัว
ให้
ให้แล้วบ่
โอ้ย มึงก็ มึงไม่ฟงไปซื่อๆ
เอ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนผม
ให้นี่หมายความว่าจังได๋
เอ้ย
บนหน้า
เอ้า
กิน
นี่ใช่
ให้บ่คือหน้าหั่นติ
เออ แม่น
เนี่ย ไป ไป เอาอีก เอาอีกเครื่อง เครื่องบ่ พอ พอ
ตั้งขึ้นมาว่ะ
เดี๋ยว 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 พี่ขึ้นมาก่อน
เอาก่อน
โอ้ย
เคาะเพิ่น เคาะ ห่วย
อย่าได้ อย่าได้
แน่ ไปซื้อใหม่เด้ ขวดเอาลม มึงจะไปถอดออกได้
บ่ได้ถอด
มึงเอาทั้งนั้นขึ้นมาก็เคาะเขา กูจะเงื้องให้นี่ เคาะ เคาะเข้ามา
เนี่ย เอาไปครึ่ง
เคาะเข้ามาอีก มา
เครื่อง เครื่องใหม่พวกตัวเดียว
ฟังเสียงอยู่
อีก ตั้งขึ้นมานี่ ตั้งขึ้น แต่เสียงเก่ามันหั่นน่ะ เอาไปพุ่นบัดนี้ ย่อไปใส่กันพุ่น นี่ กูเห็นว่ามึงบ่มีแฮงตัวล่ะ
โอ้โห ตีถิ่มมนอยู่
เอาดีๆ เอาดีๆ เดี๋ยว อันนี้เด้อ
อิหยัง ยาหยัง ฮะ ยาสี
อย่าบอกเมียข่อยเด้อ
โอ้ เอ้ย กูบ่บอกหรอกเมียมึง
ก็เจียว่าเราเพิ่นตอนนี้เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเราเพิ่นเดี๋ยวไอ้ชุดตาเก่งก็กบตาได้สีไข่มาคนนี้
บ่ มึงตอกดีมันก็แล้วย้อนมึงตัวล่ะ
เจ้าตอกดีมันแล้วย้อนเจ้า เขาบ่ได้เกี่ยวแล้ว เขาบ่ได้ตอกดี
เดี๋ยวบ่ได้เกี่ยวกับตายว่าที่เราเพิ่นบ่เป็นแนวเลย
มาเขาบ่บ้าดอก เขาย่องแฮงดี บ่ดีย้อนเจ้านั่น มาสุดหน้าก็พอได้มาเฮ็ดอีก อันมาฮอดมาบ่ อันนั้นดีก็บ่ อันนั้นตี
จังซี่ล่ะ เอาค้อนยางเด้อตีเด้อ
ได้ละค้อนยาง
นะ
เบิ่งไรย่านบัดนี้
โทษกันเถอะ
เดี๋ยวไปเถอะ
น้อยเดียว
เรื่องเดียวกัน
เดียวนะ บางที
เอาขึ้น